จ้าเอสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Mobile วันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับที่เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ ซึ่งวันนี้เป้าหมายของพี่นะครับก็คือเจ้านก ทาเปจาราและเจ้านก อาเจนทวิตนะครับแต่ว่าเหมือนพี่จะหาอาเจนเลเวลสูงๆไม่เจอนะครับแล้วพี่ก็เลยเล็งไอ้เจ้าทาเปตัวนี้นะแต่ว่ามันจะลงมาให้พี่จับหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะน้องๆนี่นะ <laughs> ไม่ไหวว่ะวิวสี่สิบพี่ว่าน้อยไปเปลี่ยน คือแน่ๆคือนกครับน้องๆถามว่าทำไมจำเป็นต้องนกอย่างเดียว เพราะว่าพี่จะเอาลงไปนะครับจับ ไม่ใช่จับดีเอาไปขโมยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวด้วงพี่ตัวด้วงพี่ เวรกรรม เฮ้ยไอตัวด้วง ลงมานี่ไอหมอนี่ลงมา ลงมานี่ เร็วเร็ว นิ่ง นิ่ง เฮ้ยลงมาดิ ให้ลงมาไม่มาอีกปะโท งานเข้าดีน้องๆ อะไรครับเนี่ยขึ้นไปอยู่ทำไมลงมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยทำไมไม่ลงมาฮะ พี่ทำไงได้วะเนี่ย ทำไงวะ อึ๊บ เวรกรรม เออได้แล้วเออเอาล่ะน้องๆ เดี๋ยวจะปล่อยไว้ตรงนี้ก่อน หาเจนก่อน อยากได้เจนอะ แม่ โอเค ขอส่องแน่ โอ้โหสามร้อยว่ะ เอาเลยดีกว่าไหมทุกคนตัวเนี้ย วิธีจับก็ง่ายๆเลยแต่ปล่อยไอ้ด้วงไว้นี่แหละเรียกให้เดินไม่เดินใช่ไหม งั้นแกก็ไม่ต้องเดินแกก็อยู่ตรงนั้นไปเลย พี่จำเป็นจะต้อง เปิดศึกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาวิธีขึ้นก่อนคือเราจะต้องจัดการก่อนแต่จริงๆเราสมควรที่จะ สร้างกรงนะ พี่ว่าถ้าจะให้ชัวร์นะสร้างกรงดีกว่าทุกคน โอ้โหเวลสิบสองมึงตายไปซะ เออสี่สิบ เฮ้ยเดี๋ยว พี่ลืม ใช้คำสั่งก่อนเออเผื่อมีไดโนเสาร์ตัวใหม่เกิดจะได้เลเวลสูงๆ ตอนนี้ก็ นี่ มา นี่แน่ เอาละนาทีนี้แหละเดี๋ยวมันต้องมา เอาเฮ้ยใช้ปืนผิดอันนี้สิ เอาละ มาไหมมาไหม มันต้องมาฮะทุกคน เฮ้ย นั่นไง โอ้โหไม่โดน เออ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยพี่จะตายดิ อุ้ยบ้าเฮ้ย ลบ จุกจุกจุก เออ อุ้ยบ้าเฮ้ย จุกก่อนจุกก่อนจุกก่อน กระโดด เออแทงไป เออ เออแทงไปแทงไป ขอให้หยุดก่อน เออแล้วเราก็เม้ม สวย อือ เออแทงให้หน่อย แทงให้หน่อย เก่งมาก ช่วงนี้เราก็ยิงฟรีไป เออยิงให้โดนอย่างเดียวครับทุกคน เฮ้ยยิงโดนคาโน่เวรกรรม เออ เออยิงตูดยิงตูดยิงตูด เออ เร็ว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  เออ เออ เฮ้ยคาโน่เริ่มเจ็บแล้วน่ะ เออ คาโน่พี่ไหวปะวะ ถึกไว้อึบไว้อึบไว้อึบไว้ อึบไว้ อึบไว้ เออ อึบไว้อึบไว้ เออ เออ โอ้โหมันอึดจังวะ ไม่ยอมหลับสักที เฮ้ยมีอาการทุกคนมีอาการ วิ่งตาม โอ้ยขี่ออก โอเคน้องๆปล่อยไปก่อน พี่ว่ามันน่าจะเกือบหลับแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวดูตัวนู้นอีกตัวนู้นเลเวลเท่าไหร่ อ๋อตัวนี้เลเวล ร้อยหกสิบ ไอตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยๆติดตามมันไปฮะทุกคน น่าจะใกล้หลับเต็มทีแล้วเฮ้ยมึงอย่าไปหลับในรังไวเวิร์นนะเฮ้ย สามร้อย ไอ้นี่เวลร้อย ไอ้นี่เวลเท่าไหร่สี่สิบทุกคน ไอ้ตัวนี้ ไหนวะ สามร้อยเพศผู้ โอ้โหนี่เดอะแก๊งนี่หว่า สิบหกหัวหน้าแก๊ง เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะรอตอนมันลงมาพักเหนื่อย เดี๋ยวมันก็เหนื่อยครับทุกคน มันไม่นานหรอก เดี๋ยวมันเสร็จพี่แน่ ยังยังยังอีก มุดหัวแล้วมุดหัวแล้ว ลงมาดีลงมาดี อือหือไอ้ข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน พี่ว่าต้องเคลียร์ไอ้แก๊งนี้ก่อนวะ แก๊งนี้น่าจะเป็น นี่แน่ ไอ้แก๊งนี้ไอ้แก๊งเนี้ยไอ้แก๊งเนี้ยโอ้โห คาโนพี่มันโหดจังวะ โหดเกินเออ อืมโหดเกิน กัดทีเดียวไส้แตก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าลงไปหลับนะ เฮ้ย งานเข้าแล้วน้องๆมันลงไปข้างล่างแล้วมันลงไปข้างล่างแล้วทำไงดี สวยแล้ว สวยแล้วครับครับทุกคน มันลงไปข้างล่างทำไงทีนี้โอ้โห งามไส้ โอ้โหน้อง ทำไงดีวะเนี่ยครับลมได้ไหมอ่ะ พี่ดูซิมีร่มหรือเปล่า มีร่มชูชีพหรือเปล่าวะเนี่ย หาก่อน อยู่ไหนวะ มันเฮ้ยนี่มีทุกคน ดูอุปกรณ์ก่อน อะไรวะ ไหนวะ หาดิ ตึ๊ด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  เอ๊ะ นี่ไง หนังและก็แทสโอ้โหเวรกรรม มีไหมเนี่ย หนังอะมีแน่นอน แทสล่ะโอ้โหแทสไม่มีแน่ทุกคน ต้นไม้ โอ้โหแล้วมันลงไปข้างล่างลงไปเงียบเลย งานเข้าพี่เลย ต้นไม้แถวนี้มีไหมเนี่ย โอ้โห ลงไปยังไงวะนะแล้วมันลงไปทำอะไรข้างล่างวะ โอ้โห เฮ้ยข้างล่างนั่นมี ไม่ได้ดิ <laughs> จะลงไปเอาข้างล่างยังไงโดดไปก็ตายแน่ โอ้โหโล่งเลย ต้นไม้ ไม่มีสักต้น โอ้โหทุกคนไม่มีต้นไม้สักต้น อือหือมีอยู่บนนู่นเวรกรรม ต้องวิ่งขึ้นไปเอาต้นไม้ก่อน โอ้โหงานเข้าเลย เหลือเชื่อไม่มีแทสติดตัว เฮ้ยเดี๋ยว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  แทส เรามีอุปกรณ์อะไรที่มันย่อยได้ไหม ไม่มีเลยน้องๆมีอย่างเดียวคือมีเท้าวิ่งขึ้นไปนู่นแหละ เดี๋ยวเอาต้นไม้ก่อนมันเอาแทส อย่านะโทนี่ดากอน โอเคไม่เป็นไรยังพอหาได้อยู่ครับทุกคน แทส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  เอา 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 เอาโอเคถึงแทสแล้ว มันลงไปทำอะไรอยากจะรู้ โอเค ช่วย ลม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 อยู่ไหน ขามาเลยสี่อันน้องๆลุย เฮ้ยเฮลมันลงไปทำอะไรวะนา โอ้โห ทำให้พี่ลำบากเข้าไว้นะไอ้พวกนี้ <laughs> แล้วพี่ลงไปพี่จะขึ้นยังไงวะน่ะเออใช่ ชิบหายแล้ว งานเข้าดิลงไปจะขึ้นยังไงอะ แล้วมันหลับหรือเปล่าวะแล้วมัน ยังไงกันแน่วะน่ะ เออว่ะทุกคนมันหลับหรือเปล่าวะ ไอ้คาโน่มึงดูแลตัวเองไปก่อนเด้อ เผื่อมันหลับไงน้องๆเราต้องลงไปสำรวจดูซิ ว่ามันหลับหรือมันอะไร นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันนี่หมด นี่หมดอะไรวะ <laughs> ซีโฟ โอเค เอาละครับทุกคนกระโดดเลย หลอดลงมาแล้วถ้าไปเจอไวเวิร์นนี่สวยเลย สวยจริงๆนะนี่อ่ะ โอ้โหเปลี่ยนมุมมองก่อนวะ มุมมองนี้อันตราย ฮึบโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปงุ่นดิไปงุ่น มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ มันหลับปะวะเนี่ย เฮ้ย มันหลับหรือเปล่าวะน้องๆ หรือมันหายไปไหนวะ เอาสวยแล้วแล้วกูลงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนุ่นนุ่นอะไร เฮ้ยนุ่นอะไร ใช่ไหมน่ะเหมือนห่างนก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ย ใช่น้องมันอยู่นั่น นั่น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  นอนกลอยู่นี่ครับทุกคน เออ เจ๋ง ใส่เนื้อไปแล้ว ใส่เนื้อไปแล้วเอาเรียบร้อย ได้มาแล้วโอ้โหดีนะใส่เนื้อทันไม่งั้นแล้วก็ จบเลย เฮ้ยอันนี้ก็จบนะถ้ามันติดบั๊กเฮ้ยเดี๋ยว มึงติดบั๊กปะเนี่ย อ้าวมึงติดบั๊ก สวยละทีนี้แล้วจะขี่มันยังไงวะ อ่านมันคราฟได้ปะเนี่ย โอ้โหขาดไฟเบอร์กับหนัง เฮ้ย สวยแล้ว ในนี้มันจะมีไฟเบอร์ได้ไงทุกคน เฮ้ยมีไฟเบอร์ว่ะ แล้วหนังล่ะ หนังจะเอาจากไหนอะ โอ้ย จะเอาหนังจากไหนอะ มีอะไรย่อยเป็นหนังได้บ้างเนี่ย โอ้โหไม่มีเลย อือฮือ พี่ว่าขาดแค่หนังอย่างเดียวแน่เลย โอ้โห จริงด้วยน้องๆขาดหนังว่ะ สวยแล้ว ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ มันจะมีตัวอะไรให้เราจับไหมเนี่ย จะหาหนังได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้นกเฮ้ยไปเจอแล้วหนัง ไอ้นี่แหละหนัง หนังที่ดี หนังที่ดี โอ้ย โอ้ยมันเลือดเยอะ อุ้ยโอ้ยเลือดเยอะ เฮ้ย ช่วยด้วย เวรกรรม เออ เออมันจะตายแล้ว ให้ตายแล้ว เออได้มาร้อยสิบหกอัน โอ้ย เกือบไป ครับได้แล้ว อุ้ยช่วยด้วยอุ้ย อุ้ย อุ้ยจิบหายแล้วอุ้ย สวยแล้ว เออตีกันไปก่อน สวยแล้ว จะตายไหมเนี่ย เฮ้ยมึงสู้อีแรงไม่ได้หรอวะเฮ้ย โอ้โหสวยจัดทุกคน เฮ้ยสู้มันอีกทีเดียว ทีเดียว เออ มึงตีมันที มึงไม่ตีมันกูตายนะ ไอ้บ้าเอ้ยเร็ว เอาใส่เอาใส่เอาใส่ รีบพาไปที่จะร้อนตายอยู่แล้วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยน้องได้แล้วอาเจนโอ้โห กว่าจะได้ โอ้โห โอ้โห รอดไหมเนี่ยอือ เหมือนจะรอดแล้วครับน้องๆ โอ้โห หาเป็น speed อย่างเดียวเลย โอ้โหไมเกรนเกือบขึ้นจังหวะนี้เกือบตาย เกือบตัวไม่รอดทุกคน เฮ้ยวางไม่ได้ด้วยจะย่อยจะย่อย ดับของทิ้งก่อน โอเค แล้วก็ เรียกให้มันตามเรา อ่ะอย่างนี้โอเค แล้วก็ มา ไป ได้มาแล้วครับนกอาเจนครับน้องๆโอ้โห เกือบแย่ทุกคน โอ้เกือบว่าตัวไม่รอด โอ้โห แย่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  เกือบจะตายอยู่แล้วจังหวะนี้ โอเค เก็บก่อน อ่ะ ไป กลับบ้านเราทุกคน เสาแดงอยู่ไหน เสาแดง เห็นแต่เสาน้ำเงิน จนเดินขึ้นเขากันแล้วทีนี้ โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วครับน้องๆเฮ้ยเดี๋ยว ขี่ใครมันง่ายกว่ากันวะ ระหว่างขี่นี่กับไอ้นี่ เออเดี๋ยวซิ ง่ายไหม โอ้โหแต่อาเจนบินเร็วอยู่ดิอ่ะ ต้องลองเทียบตอนที่มีแบบว่าเจ้านกเอ่อ ไอ้นี่ตาม <laughs> ตอนมังกรตามอยากรู้ว่าเร็วแค่ไหน ต้องลองแบบมีมังกรตาม <laughs> โอเคเอ้ยเอ้ย ไอ สู้กัน สู้หน่อยช่วยด้วยดิเฮ้ยเออ เออช่วยด้วย ไม่ใช่เราตีคนเดียว อัพเลือดไปหนึ่งหมื่นครับทุกคน แล้วก็ พี่ไม่เน้น damage ขอเป็นเน้น speed เอา damage นิดหน่อย ที่เหลือเป็นเน้น speed อ่า ยังไงจังหวะนี้ อ้าวเฮ้ยทางนี้ไปไม่ได้ไปทางนี้ดิไปทางนี้ มันเขี้ยว ของบวกไก่นี่ก่อน ร้อยหกสิบมา มา ปักหลักสู้ปักหลักสู้ปักหลักสู้ เอาดิ ปักหลักสู้ ปักหลักสู้ สู้สู้ สู้ เรียบร้อย ไอ้หมอนี่ แกต้องโดนถ้าคีบ คีบตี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 นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย เรียบร้อย ในไม้เจ็ดเลเวล เน้น damage ไอ้เน้นเลือดกับเน้นเลือดครับทุกคน นี่อะไรเฮ้ยหมาป่าว่ะ เดี๋ยวเท่าไหร่อ่ะ คีบมาก่อน อุ้ยสามร้อยหกสิบน้องๆ โคตรน่าจับเลยแต่จับไม่ได้ <laughs> มันไม่ให้พี่จับแน่นอน สามร้อยหกสิบม้าป่า ปล่อยมันไปได้เกิดก่อนเดี๋ยวปล่อยคาโน่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาจับ ส่วนไอ้แก๊งนี้แก๊งนี้แก๊งนี้ แก๊งนี้ทำลายเดอะแก๊ง ทำลายเดอะแก๊ง เดี๋ยวเดี๋ยวคีบคีบ นี่แน่จับแล้วก็ตีตีตี ไอ้ล่วงไปได้ไง อืมเดี๋ยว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  เฮ้ยแก นี่แน่จับตีตีตีจับตีครับจับตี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 มันตีมันตีมันตีมันโอ้โหไอ้นี่อึดไอ้นี่อึด นี่แน่เรียบร้อยใส่ ตาย ไอ้คาโน่ไปไหนวะ คาโน่เราไปไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ยคาโน่หาย อ้าว คาโน่พี่หายไปไหนไปไหน นี่นี่เฮ้ยเสียงเดินตึงๆเอาอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปแอบก่อน ปล่อยไว้นี่ไหม stop เอาโอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่ปล่อยเจ้าคาโน่ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเอาตัวด้วงไปเก็บบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมารับมันวันหลังวันนี้ก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าน้องๆภารกิจของเราเสร็จแล้วนะฮะก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าอาเจนแต่ว่าตัวเดียวไม่พอฮะพี่จะจับอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าเอาไปไว้ผสมพันธุ์ที่บ้านนะครับน้องๆตัวเดียวไม่พอหรอกมันต้องมีสองตัว อืมอืม เฮ้ยไอตัวนี้มันอึดจังวะ เอ้ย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  มันต้องมีสองตัวครับทุกคนนี่แน่โอ้โห แมงป่องไว้เท่าไหร่มันอึดเกิน ร้อยสิบแปดจะร้อยยี่แล้วโอเคครับน้องๆถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ววันนี้เราก็ได้แล้วนะครับอาเจน <laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้ารับรองสนุกแน่นอนไปละ